ภาพยนตร์ซีรีส์ศรีอโยธยาดำเนินเรื่องราวผ่านผู้คนในยุคสมัยปัจจุบัน ซึ่งล้วนมีอดีตที่ผูกพันกับเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ตั้งแต่ช่วงปลายกรุงศรีอยุธยา ต่อเนื่องถึงยุคกรุงธนบุรี กระทั่งสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์
ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
จุดประสงค์ใหญ่ในการทำภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือเป็นเครื่องสักการะบูชาองค์พระบูรพกษัตราธิราชเจ้า ทุกพระองค์ของแผ่นดินสยาม เรื่องเนี่ยมันจะเล่าผ่านมุมมองของข้าราชสำนักอะที่สังเกตเห็นพระกรณียกิจส่วนพระองค์ คือเรื่องนี้ exclusive มาก เรื่องเกิดในราชสำนักทั้งนั้นเลย และได้เห็นความเป็นส่วนพระองค์ที่ใกล้เคียงกับมนุษย์สามัญมาก
กรุงศรีอยุธยามีพระมหากษัตริย์ปกครองสืบต่อกันมารวมห้าราชวงศ์ ราชวงศ์สุดท้ายคือราชวงศ์บ้านพลูหลวง ซึ่งพงศาวดารและงานเขียนทางประวัติศาสตร์หลายฉบับ ได้บันทึกถึงพระมหากษัตริย์ราชวงศ์นี้ไว้ในเชิงลบหลายแง่มุม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเอกทัต พระมหากษัตริย์องค์สุดท้ายก่อนเสียกรุง
เราเรียนประวัติศาสตร์อยุธยามากมาย แต่เราไม่เคยได้เรียนรู้เลยว่า ในรัชสมัย อยุธยาตอนปลายนับตั้งแต่สมเด็จพระเจ้าบรมโกศลงมา เมืองไทยเราเป็น international port อ่ะคือเป็นที่รวมของพ่อค้าวานิช มากมาย แล้วก็กลายเป็นเมืองคล้ายๆนิวยอร์กซิตี้อ่ะซึ่งเมืองที่มีไฟสว่างไสวทั้งวันทั้งคืน เราไม่เคยถูกสอนแบบนี้มากันเลย
การศึกษาค้นคว้าทางประวัติศาสตร์ในยุคหลังได้ฉายภาพรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเอกทัตไว้อย่างแตกต่างจากที่เชื่อกันมาในอดีต แต่ข้อมูลใหม่ๆเหล่านี้ก็เป็นที่รับรู้กันน้อยมากในวงกว้าง
ในรัชสมัยของพระเจ้าเอกทัตเนี่ยเป็นรัชสมัยที่การค้ากับต่างประเทศรุ่งเรืองที่สุดร่ำรวยจนกระทั่งแบบ โอ้ไม่มีใครอดตาย ถึงขนาดที่ประชาชนดูดฝิ่น กินเหล้าเฮฮาไม่ต้องทำงานทำการก็อยู่ได้เราไม่เคยถูกสอนแม้กระทั่งในรัชสมัยของพระเจ้าเอกทัตท่านลดภาษีอากรให้กับประชาชน เราเรียนรู้แต่ว่าพระเจ้าเอกทัตอ่อนแอพระเจ้าเอกทัตเป็นขุนหลวงขี้เลื้อนเชื่อพระสนมมีสงครามพระสนมได้ยินเสียงปืนก็ เชื่อห้ามยิงปืนคือเราไปไปมองพระเจ้าเอกทัตในเชิงลบ หมดเลยแต่ไม่เคยพูดถึงรัชสมัยท่านในเชิงบวกเลย
การถ่ายทอดเรื่องราวอันยาวนานจากราชวงศ์บ้านพลูหลวงสู่การสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ทำให้ภาพยนตร์ซีรีส์ศรีอโยธยาต้องระดมทัพนักแสดงหลากรุ่นจำนวนมากเพื่อสวมบทบาทถ่ายทอดดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระบูรพมหากษัตราธิราชเจ้าพระราชวงศ์รวมทั้งรับบทบาทบุคคลสำคัญอีกหลายท่านซึ่งล้วนมีตัวตนอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ บุคคลในประวัติศาสตร์ที่สำคัญยิ่งอีกกลุ่มคือสามสหายสนิทซึ่งเป็นมหาดเล็กในองค์พระมหากษัตริย์ร่วมกันตั้งแต่รัชสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศมากระทั่งเสียกรุงซึ่งบุคคลทั้งสามนี้จะมีบทบาทสำคัญยิ่งในการกอบกู้อิสรภาพของชาวสยามและฟื้นคืนความรุ่งโรจน์แห่งอารยธรรมศรีอโยธยาให้กลับคืนคงอีกครั้ง
ดีใจนะครับแล้วก็ภูมิใจนะครับที่ได้มาร่วมงานในนี้แล้วก็ รู้สึกเป็นเกียรติมาก
อยากจะถ่ายทอด ความตั้งใจของพระองค์ท่านที่มีต่อศิลปะ ต่อบทกวีต่างๆอย่างดีที่สุด
คงจะเป็นโอกาสที่ผมได้มีโอกาส ถวายพระพรท่านด้วยชีวิต
เรื่องนี้เป็นเรื่องประวัติศาสตร์เป็นเหมือนศิลปะแบบชิ้นเอกชิ้นหนึ่งของประเทศไทยเลยครับเราอยู่ในนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องยิ่งทำการบ้านทำทุกอย่างให้ดีขึ้น
เป็นซีรีส์ภาพยนตร์ซึ่งฟอร์มยักษ์แล้วก็ เรียกเป็นของของประเทศ
การที่มีโอกาสได้มามาถ่ายทอดเรื่องราวในในซีรีส์นี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าน่าดีใจมากและน่าภูมิใจมาก
ผมว่ามันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตรู้สึกว่าเป็นเกียรติกับตัวเองคุ้มแล้วล่ะชีวิตนี้
บทบันทึกทางประวัติศาสตร์มากมายหลายฉบับถูกศึกษาและวิเคราะห์ตีความเพื่อกำหนดบทบาทของแต่ละบุคคลโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์พระมหากษัตริย์และพระราชวงศ์
ภาพยนตร์เรื่องนี้มีเป้าหมายที่จะถวายเป็นเครื่องสักการะ องค์พระบูรพกษัตราธิราชเจ้าเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องตระหนักในการสร้างตัวละครเราอยากจะสร้างให้ท่านเป็น มนุษย์นะมนุษย์ที่มีหน้าที่มนุษย์ที่ที่บังเอิญเกิดมา เป็นพระเจ้าอยู่หัวเป็น องค์รัชทายาทเป็นสมเด็จพระราชินี ท่านทรงคิดยังไงเมื่อท่านต้องเผชิญกับสงครามท่านกลัวบ้างไหมท่านอ่อนแอไหมท่านกันแสงไหมแต่แน่นอนที่สุดในสายตาประชาชนหรือขุนนางท่านจะแสดงความรู้สึกส่วนพระองค์ออกมาไม่ได้เลยเพราะถ้าท่านทรงหวั่นไหวในใดๆก็ตามเนี่ย เนี่ย ประเทศชาติจะเสียขวัญหมดเลยถ้าท่านเป็นมนุษย์หนึ่ง คนที่ต้องแบกรับ ภาระเหล่านี้และไม่สามารถแสดงความเป็นมนุษย์ออกมาได้เลยเนี่ย ทรมานขนาดไหนอันนี้ไม่นับกับพระราชภารกิจที่ต้องรักษาประเทศนะ
เนื้อหาที่ขัดแย้งกันเองของหลักฐานทางประวัติศาสตร์แต่ละฉบับ ย่อมส่งผลเป็นความท้าทายในการเขียนบทภาพยนตร์
จริงๆการทำภาพยนตร์ที่มีเกร็ดประวัติศาสตร์หรืออิงประวัติศาสตร์มาเกี่ยวข้องเนี่ย มันต้องคำนึงถึงความเป็นจริงทางประวัติศาสตร์ ซึ่งจริงๆแล้วในความเป็นจริงทางประวัติศาสตร์อยุธยานี่ค่อนข้างยากอยู่ เพราะข้อมูลต่างๆล้วนแล้วแต่มาจากจดหมายเหตุกับพงศาวดารซึ่งถ้าพิจารณาดีๆเนี่ยก็จะรู้ว่าจะหาความจริงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่อนข้างยากข้อเท็จจริงค่อนข้างยากเพราะว่าเขียนโดยจากมุมมองของผู้เขียนซึ่งแตกต่างกันเป็นชาวไทยก็มีชาวต่างชาติก็มีเจ้านายก็มีความเป็นจริงเกี่ยวกับทางด้าน character หรือองค์พระมหากษัตริย์ก็ดีหรือพระบรมวงศานุวงศ์ก็ดีข้อมูลจะจะไม่ค่อยเหมือนกัน อันนี้ถึงแม้แต่พระราชนิสัยก็เป็นไปตาม มุมมองของผู้เขียนแต่ละคน
ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลในประวัติศาสตร์หลายท่านได้รับการตีความใหม่อย่างแตกต่างออกไปจากความรับรู้เดิม
ตั้งแต่เรียนประวัติศาสตร์มาก็คือรับ ข้อมูลว่าพระเจ้าเอกทัตทรงขัดแย้งกับพระเจ้าอุทุมพรแล้วก็เลยแย่งบัลลังก์คืนนะครับแล้วก็พระเจ้าอุทุมพรก็ต้องลี้ภัยไปบวชแต่พอหลักฐานใหม่ๆมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็พอมาเล่นเรื่องนี้ได้ทราบนะครับว่ามีหลักฐานทางพม่าด้วย เป็นการให้ปากคำของคุณหลวงหาวัดนะครับก็มีหลักฐานในพม่าท่านก็พูดถึงพระเจ้าเอกทัตในลักษณะที่ดีแล้วก็ไม่ได้มีความเกลียดชังหรือว่าไม่มีความขัดแย้งกับพี่ชายนะครับก็มีหลักฐานใหม่ๆเข้ามาก็ทำให้ เราผนวกกับสิ่งต่างๆอย่างเช่นท่านบวชอยู่ทำไมท่านจะต้องสึกออกมาช่วยด้วยถ้าไม่ถูกกันและเป็นแนวทางที่เราฟังแล้วน่าจะรู้สึกมันมีเหตุมีผลมากกว่า
ทีนี้พอมา มาทำเป็นบทภาพยนตร์มันเป็นเรื่องแต่งยังไงยังไงเราก็ต้องยึดถือความจริงทางประวัติศาสตร์ด้วยแล้วก็เอาความเป็นจริงทางการแต่งด้วยความเป็นจริงในการประพันธ์เนี่ยมันเกิดจากการที่มุมมองของคนเขียนเนี่ยยึดถือเหตุและผลและกฎของธรรมชาติการกระทำของตัวละครแต่ละตัวพระมหากษัตริย์แต่ละองค์เนี่ยมีแรงจูงใจอย่างไรทรงพระมีอุปนิสัยอย่างไรสภาพแวดล้อมที่ท่านเผชิญเป็นอย่างไร แล้วก็ยึดถือกฎเกณฑ์ของธรรมชาติของมนุษย์มาวัด
ผมว่าคนดูจะได้เห็นการมองในมุมใหม่ จากที่เราเคยทราบทราบกันมาครับ
กรุงศรีร้างสงครามมานานนับร้อยปี แต่ทำไมต้องเกิดในแผ่นดินลูก
สวรรค์มักจะประทานวิบากกรรม มาให้เป็นบทเรียนในการทดสอบชีวิต
ในแต่ละสถานการณ์ในแต่ละฉากก็ทำทำให้เห็น ตัวตนของพระองค์ท่านในในหลายๆแง่หลายๆมุมซึ่งต่างกันโดยสิ้นเชิงซึ่งป๋อมก็บอกว่านั่นแหละคือความที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งซึ่งมีหน้าที่อันใหญ่หลวงนะครับ พออยู่กับแม่ก็เป็นแบบหนึ่งอยู่กับ อยู่กับบ้านเมืองก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับ
บุคคลในประวัติศาสตร์บางท่านแสดงบทบาทในภาพยนตร์ซีรีส์ศรีอโยธยาอย่างแตกต่างไปจากสิ่งที่เชื่อกันตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์
จริงๆความตั้งใจเนี่ยคือการที่ทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยได้ดูได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์อย่างง่ายๆ แล้วก็มีสีสันหน่อย นะมันมีการดัดแปลงพงศาวดารหรือจดหมายเหตุบางตอนเนี่ยเพื่อที่จะชูประเด็นในการ สักการะบูชาท่าน
สมเด็จพระพันวษาน้อยพระราชมารดาของพระมหากษัตริย์ถึงสองพระองค์ทรงมีพระภารกิจสำคัญหลายด้านในราชสำนักฝ่ายใน
เป็นหัวหน้าแม่บ้าน <laughs> คือฝ่ายในก็จะเป็นฝ่ายที่เป็นทั้งราชวงศ์เกือบทั้งหมดใช่ไหมคะมเหสีพระราชโอรสพระราชธิดารวมถึงกษัตริย์ด้วย เราเป็นแม่ก็คือเหมือนเป็นแบบ แม่ใหญ่อะค่ะที่จะต้องดูแลทุกอย่างรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีทุกอย่างจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นเหมือนภารกิจจุกจิกมันก็จะมีเรื่องของสีสันในในส่วนนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่าฝ่ายในพอผู้หญิงที่อยู่รวมๆกันเยอะๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะปกครองดูแล เจ้าเกิดมาเป็นขัตติยนารีแห่งกรุงศรีอยุธยา เจ้าไม่มีสิทธิ์แสดงความอ่อนแอใดๆ เพราะเจ้าต้องเป็นแบบอย่างแห่งราชสตรี
คือทางประวัติศาสตร์เนี่ยก็บอกว่าสมเด็จพระสาน้อยคือกรมหลวงพิมลตรี สิ้นพระชนหลังจากที่พระเจ้าบรมโกศสวรรคตไม่กี่วันเองนี่เราคิดว่าการที่ ให้ท่านมีพระชนชีพจนถึงเสียกรุงเนี่ย คือก็เพื่อแสดงให้เห็นถึงขัตติยนารีแห่งกรุงศรีอยุธยาคือสมเด็จพระนางเจ้าเนี่ย ท่านทรงคิดอย่างไรเมื่อสงคราม มาเผชิญ ท่านทรงมีพระราชกรณียกิจอย่างไร ต่อแผ่นดินการที่ดัดแปลงไปทางนี้เนี่ยเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่าน มากกว่าที่จะทำให้ ประวัติศาสตร์ประเทศเรา ผิดเพี้ยนไป
หม่อมน้อยก็ตีความพระพันวษาว่าเป็นพระราชมารดาที่ต้องดูแลลูกชายซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ทั้งคู่เพียงลำพังมีความเป็นแม่สูง มีความเป็นนักปกครอง ขณะเดียวกันก็สุขุมแล้วก็มองการไกลมองไปข้างหน้ามากกว่าไม่ได้วางอำนาจว่าตัวเองแบบ สูงสักหรือใหญ่โตจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากใน character หนึ่งโอเคเราใช้ความเป็นแม่ที่ที่เราเป็นอยู่ได้ขณะเดียวกันก็จะต้องเป็นเหมือนพระมารดาค่ะคงไม่ใช่แม่ธรรมดาจะต้องดูแลลูกที่ต้องปกครองคนอีกกี่หมื่นกี่พันคนก็ไม่รู้อย่างเงี้ยแล้วก็อยู่ในภาวะสงครามเนี่ยมันก็คงไม่ใช่เรื่องง่าย